สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บีเกิล บีเกิลก็จะเป็นพันธุ์ที่ ขนาดกลาง เล็กถึงกลาง น้ำหนักก็จะอยู่ในช่วงไม่เกิน 20 กิโล ถ้าหากว่า ควบคุมน้ำหนักไม่ให้เขาแบบ oversize จนเกินไป ก็สำหรับพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่น่ารักก็มาจากต่างชาติต่างประเทศเป็นที่ breed มาจากต่างประเทศ แต่ว่าก็นำเข้ามา ทำให้แบบเหมาะสมเพื่อที่จะสามารถเลี้ยงใน บ้านเราได้สำหรับพันธุ์นี้ ก็เป็นสุนัขพันธุ์ขนสั้นที่ บางท่านก็จะชอบพันธุ์ต่างประเทศ แต่ว่าให้ขนสั้นหน่อยนึง เพื่อดูแลเส้นขนไม่ต้องหวีเส้นขน ทุกวัน แต่ว่า สำหรับสัตว์ไม่ว่าจะขนสั้นขนยาว ก็ควรที่จะมีการแปรงขนเพื่อเป็นการนำเศษขนอันเก่าที่หมดอายุไป แล้วก็เป็นการกระตุ้นเซลล์ผิวหนังให้เขาแบบ หลั่ง สารหรือว่าหลั่งน้ำมันออกมาเคลือบผิวให้ผมเงางามสลวย สำหรับวันนี้ ก็เป็นการ รับสุนัข ใหม่เข้าบ้านใหม่ แล้วก็เป็นการแนะนำ การดูแลให้เจ้าของ เพราะว่าเจ้าของเขาเป็นเจ้าของมือใหม่สำหรับเลี้ยงพันธุ์บีเกิลแล้วก็มาทำวัคซีน ก็เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายว่าสำหรับบีเกิลมีอะไรพิเศษที่คนไหนเป็นเจ้าของต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แตกต่างจาก สุนัขพันธุ์อื่นหรือไม่เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็จากภาพนะคะ เราก็จะเห็น บีเกิลจะมีลักษณะใบหูที่ใหญ่มากกว่าสุนัขพันธุ์ปกตินะคะ จุดเด่น สิ่งนี้ก็จะมีปัญหาจุดด้อยได้เช่นกันค่ะ จุดเด่นอยู่ที่ไหน จุดด้อยอยู่ตรงนั้นค่ะ ดูไม่ยาก ใบหูที่ใหญ่แล้วก็ปิดรูหูแบบนี้นะคะ ส่งผลให้มีโอกาสที่จะเกิดช่องหูอักเสบ อับชื้น ติดเชื้อที่รูหูได้ง่ายค่ะ อาจจะชีวิตหนึ่งนี่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของภาวะหูอักเสบเนี่ยค่ะ ได้ยากเลยทีเดียว อีกทั้งพันธุ์บีเกิลก็จะมีเรื่องของ โรคภูมิแพ้ที่เจอบ่อย โรคตาเป็น cherry eye ตาแห้งนะคะที่พบได้มากๆนะคะ ก็หรือถ้าเกิดยังเป็นเด็กก็จะมีความซุกซนอาเจียนท้องเสียได้เช่นกันค่ะ ในพันธุ์นี้ เมื่อก่อนเขาก็จะใช้เป็นเหมือนสุนัข ล่าสัตว์ช่วยล่าสัตว์ในการแบบไปยิงพวกนกเป็ดน้ำล่าสัตว์แล้วก็ให้บีเกิลวิ่งไปคาบขึ้นมา เส้นขนของเขาก็จะ ค่อนข้างเรียงแน่นแล้วก็กันน้ำนะคะ บางทีเราจะสังเกตได้ว่าเวลาอาบน้ำแล้วเส้นขนเขาเนี่ยมันเหมือนแบบเคลือบไว้ด้วยฟิล์มนะคะ น้ำจะแทรกไปเข้าสู่ใต้ผิวหนังเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ อีกทั้งน้องหมาพันธุ์นี้ก็จะ ถูกใช้เป็นพวกกลุ่มสัตว์ทดลองนะคะ ก็จะเหมือนเป็น standard ของสุนัขทั่วๆไปได้ค่ะ ทั้งเหมือนพวกค่าสถิติต่างๆ เพราะว่าเนื่องจากเป็นสุนัขที่ไม่ได้เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่จนเกินไปค่ะ การวัดพวกค่าต่างๆ ขนาดตัว หรือเรื่องทั่วไปนะคะ ก็จะเป็น standard ของสุนัขได้ค่ะ ความซุกซนก็เกิดขึ้นได้ในน้องหมา อายุน้อยถึงอายุ 1 ปีค่ะ เจ้าของก็มาบ่นเรื่องของพฤติกรรมการกัดแทะนะคะ ที่เจ้าของก็จะเจ็บมืออยู่บ่อยๆค่ะ ก็แจ้งแล้วว่าเป็นเรื่องของความปกติด้วยวัยที่ซุกซนเบบีนะคะ ก็จะคันฟันน้ำนมค่ะ ก็จะยังชอบกัดแทะนู่นนี่อยู่เป็นระยะตั้งแต่เด็กจนถึงอายุใกล้ๆขวบปีเลยค่ะ ถึงจะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พฤติกรรมการชอบเล่นแบบนี้ก็จะน้อยลงไปนะคะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นสุนัข อายุอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 เดือน ก็เป็นวัคซีนรวมเข็มที่ 2 เข็มแรกก็ ทาง ฟาร์มฉีดมาให้ แล้วเจ้าของก็ นำมาเลี้ยงได้ 1 สัปดาห์ แล้วเจ้าของก็พามาเพื่อที่จะทำการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ตามโปรแกรมที่ หมอที่ฟาร์มได้กำหนดให้ แล้วก็ตรวจสุขภาพทั่วไป เช่นพวกเล็มเล็บ เป็นทุกอย่างก็เป็นครั้งเริ่มแรกของเขา ในการที่ เราจะเลี้ยงสุนัข พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่ง ก็ตามเราต้องศึกษานิสัยอุปนิสัยลักษณะของเขา จุดเด่นจุดด้อย เพื่อที่จะ นำจุดด้อยมาป้องกันให้ปัญหาเกิดขึ้น น้อยที่สุด หรือว่าถ้าหากว่าเกิดปัญหาแล้วจะแก้ไขอย่างไรสำหรับสุนัขอายุอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 เดือน สิ่งที่เจอ ก็เป็นปัญหาเรื่องของการคันฟัน กัด สิ่งแปลกปลอมกัดเจ้าของ วิธีนี้คุณหมอแนะนำ ให้มีการแบบเบี่ยงเบียนความสนใจของเขาอย่างไรบ้างสำหรับสุนัขที่แบบเริ่มมีอาการคันฟันกัดมือกัดเท้าเจ้าของคนที่เลี้ยง
ก็อาจจะหาขนมหรือของเล่นชิ้นใหญ่ๆนะคะที่ให้เขาใช้เวลากัดแทะได้นานๆที่ไม่ได้กินเข้าไปในทีเดียวค่ะเพราะว่าเด็กๆก็จะไม่เคี้ยวให้ละเอียดนะคะก็จะกินอะไรก็กลืนเข้าไปเลยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการอุดตันทางเดินอาหารได้เพราะฉะนั้นของเล่นควรเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็กัดแทะได้นาน ไม่ได้กินได้ง่ายๆค่ะก็จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของลูกสุนัขได้
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพและก็ให้คำแนะนำเจ้าของไปสำหรับท่านใดที่เลี้ยงสุนัขก็ขอให้ใส่ใจสุขภาพโปรแกรมวัคซีนครบถ่ายพยาธิครบป้องกันปรสิต ภายนอกให้ครบถ้วนแล้วปัญหาทุกอย่างก็จะน้อยลงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของท่านผู้ชมขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ